บ้านไม้อินเตอร์ขอนแก่น สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แฟนเพจแล้วก็ท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามบ้านไม้อินเตอร์ขอนแก่นนะคะ ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะทีมงานบ้านไม้อินเตอร์ขอนแก่นนะคะ ก็ได้มาอยู่ที่อำเภอบ้านตาดนะคะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้นะคะเราก็พามาชมนะคะ บรรยากาศเนาะการติดตั้งบ้านนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นบ้านชมเดือนนะคะ ชมเดือนพรีเมียมนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งทำนะคะ ก็จะมีทั้งหมดหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องน้ำนะคะ แล้วก็ระเบียงรอบตัวบ้านนะคะ ตอนนี้ตัวบ้านหลักนะคะขึ้นตั้งแล้วนะคะสำหรับบ้านตัวนี้นะคะก็จะตั้งอยู่ ริมทุ่งนาเลยนะคะ ตอนนี้ตัวบ้านหลักติดตั้งแล้วนะคะ ก็จะเหลือระเบียงอีกสองชิ้นนะคะ ตัวหนึ่งจะอยู่นู่นเลยนะคะ อีกตัวจะอยู่ ตรงนี้ค่ะ ก็กำลังจะยกติดตั้งนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะ พามาชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ